รู้เนี่ยคือบัวปิ่มน้ำ แต่ถ้าเราพูดสามครั้งนี่คือบัว ใต้น้ำแต่ถ้าพูดสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งสิบครั้งแล้วก็แล้วบัวอยู่ใต้ตม บัวอยู่ในตม นั่นแหละคือคนที่ไม่รู้เลยพอบอกน้อยนึงก็บ่รู้เรื่อง เจริญสุขเจริญพรจ้าโยมปดานั่นแหละ บางทีเราเราไม่ได้บอกเราไม่ได้สอนหรอกเพราะว่าความรู้เราไม่มี เราก็ชี้แนะแนวทางว่าเออตรงนี้นะต้องทำงี้นะทำงั้นนะไม่ใช่การสอนนะโยมบอกให้ไปดูใน Google เลยเราบอกแค่เกริ่นๆว่าหลักธรรมต่างๆวิธีการดำเนินชีวิตนั้นเอาแค่บอกว่า ทุกวันนี้ข่าวข่าวเรื่องพระเนี่ยเยอะแยะมากมาย ถ้าพระทำผิดวินัยทำผิดเรื่องราวต่างๆนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง อ่าเจริญสุขเจริญพรจ้าพยมย่าสมควรดารินวรา เป็นเรื่องเงินกับเรื่องสีกาเสียส่วนมาก ไอ้อย่างเรานะไม่มีการยักยอกวัดดอกมีแต่เงินส่วนตัวนี่แหละ ส่วนตัวนี่แหละ ทำทนุบำรุงวัด นะ นั่นแหละคุณโยม รายได้วัดไม่มีหรอกเราถึงบอกว่าถ้าใครจะมาถวายนะ ต้องเจาะจงว่าถวายวัดไหมใช่ไหมถ้าถวายวัดก็คือเราจะทำให้ ถ้าเกิดว่าจะถวายส่วนตัวก็ใส่ซองถวายส่วนตัวไว้กิจใช้ในกิจการต่างๆกิจการต่างๆคือซ่อมสร้างก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นค่ารถค่าหมุกหมอหาหยุกหายามาทาน อย่างนี้คุณโยมต้องเจาะจงอย่างนั้น โดยที่คนจะนำเงินไปฝากก็ไวยาวัจกรมีอยู่แล้ว ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเจ้าพนักงานคือตอนนี้วัดคือนิติบุคคล วัดที่สำเร็จเป็นขึ้นสำนักพุทธชาติแล้วนะสำนักพุทธศาสตร์สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยคือวัดของเรามันขึ้นแล้ว ก็ต้องมีการดำเนินการในเรื่องการรายรับรายจ่ายให้โปร่งใส มันไม่ยากหรอกคุณโยม เงินเหลือในบัญชีตอนนี้ห้าสิบสี่บาท มันก็ค้างอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่มีเงินเข้าเลย <laughs> เออนั่นแหละ เออเงินมาจากไหนก็ขายพระหุงนี่แหละ เออเขาถวายมาร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเออได้เยอะหน่อยก็หนุนไปซื้อปูนมา ฉาบมากอ ไอ้ที่ตัวแตกๆพังๆนั่นแหละ เออ นั่นแหละถ้าเกิดว่า อยากจะทำบุญจริงๆก็มาทำที่วัดเลยไม่ไกลไม่ใช่วัดเลยแต่วัดขอนแก่นนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่วัดที่เลยนะวัดที่ขอนแก่นที่ชุมแพอ่าชุมแพตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพมีทั้งหมดสิบสองตำบลนะคุณโยม สิบสองตำบล อะ ไล่คงจะจะหลงส้นนะถ้าไล่นะนะอ่า หลงส้นหมายถึงว่า คงจะผิดเพี้ยนไปบ้างเลยเนาะมีตำบลโนนหันนะโนนหันโนนสะอาดโนนคูน อ่า อะไรอีกล่ะ โนนอุดมนาเพียงขัวเรียง โอ้เยอะแยะมากมายเลยคุณโยม อ่า มัน มันเป็นลักษณะที่ว่า วัดขึ้นตรงกับพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วทีนี้เราต้องรายงานเขา นี่แหละในแต่ละตำบลแต่ละใน อำเภอถ้าเกิดว่าอยากจะทำบุญก็คือมาเนี่ย มาที่วัดเลยโดยตรง ไม่ต้องฝากผ่านบัญชีเพราะว่าตอนนี้ เขาให้เราทำ Indonesian Indonesian น่ะในการสแกน คิว อาร์ Code จักผู้ใดสิมาสแกนจะได้เนี่ย คนมาวัดกะแท้ซัวมีมีตั้งแต่พี่เขยมา กับสังกะรีเขามาอ่าช่วยกวาดใบไม้ได้ข้าวปลาอาหารไปรับประทานตอนเช้าหลังจากนั้นเขาก็ไม่มาเขามาแต่ตอนเช้านั่น นั่นแหละคุณโยมคิดว่า คิดว่ารายได้มันจะมาจากไหน ถ้าบ่มีงานศพก็บ่มีเงิน ถ้าบ่มีงานกิจมนต์สวดมนต์ก็บ่มีเงิน เอ๊ะ สิไปเทศแหละก็บ่มีคนจ้าง <laughs> เท่านั้นละเพราะเราไม่ได้ปักหมุดขึ้นเลยนะ เราไม่ได้บอกว่ารับงานเทศแหละเราไม่ได้ขึ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ให้อยู่ช่องสองก็แล้วกัน รับงานเทศแหละ อีสานทั่วราชอาณาจักรประมาณนองนั้น เออ เพื่อที่จะหาเงินมานี่มาใช้จ่ายทนุบำรุงค่าน้ำค่าไฟ เนี่ยค่าน้ำค่าไฟมาจากไหนเงินนิตยภัตของหลวงพ่อเนี่ย มันเป็นรายได้วัดไหมไม่ใช่มันเป็นเงินส่วนตัว เป็นเงินเดือน ก่อนที่จะได้รับเงินเดือนเนี่ยโอ้โหคุณโยม สามปีสี่ปีห้าปีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เจ้าอาวาสนะ ท่านเดี๋ยวนี้ท่านเริ่มจะอ่อนล้าลงทีนี้ นะคุณโยมคิดดู ถ้าเกิดว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้วันไหนนะคุณโยม